อ่าตัวนี้ ep 2 นะครับ เดี๋ยวไปลอง test กันนะครับ เมื่อกี้มือไปโดนกล้องแล้วทีนี้ผมตัดต่อไม่เป็นด้วยดิ ไม่รู้ว่าจะเป็น ep 2 ได้หรือเปล่านะครับ แหมมือไปโดนกล้องนะครับผม ก็ ดูครับผม นี่ เราจะไปลอง test คลัตช์นะคลัตช์อันนี้เป็นสเต็ปลูกเดิมขึ้นไซส์นะแล้วก็แคมซิ่งของผมแล้วก็เรือนลิ้นเร่งนะครับท่อลูกค้าสเตอร์ลูกค้ามีมานะครับ อันนี้เป็นชุดประหยัดขับเล่นนะครับผมอืดๆทนทนสเต็ปดันโล เดี๋ยวดูชุดคลัตช์นี่ครับชุดคลัตช์โคตรนิ่มอ่ะดูดิ เหยียบคลัตช์เบิ้ลได้เห็นไหม เหยียบคลัตช์เบิ้ลได้รถไหลดูดูไม้ดิเห็นไหม อ่า นี่ครับดูเหยียบคลัตช์ คลัตช์โคตรนิ่มเลยนะครับ นิ่มมาก อันนี้ก็จะเป็นสนามที่ลองมา test นะครับนี่ สนามแถวบ้านผมเองนะครับ บิดดู ของเก่าวิ่งได้ร้อยเดียว นะครับ ร้อยร้อยนิดๆอันนี้เปลี่ยนแคมไป นะครับแล้วก็คลัตช์ร้อยยี่สิบห้าไปสับดี นะครับ หัวฉีดเป็นหัวฉีดเดิมด้วยนะ เดี๋ยวดูว่า อัตรานะครับการสับเกียร์ มันจะสับโดด อย่างที่รีวิวหรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู นะครับ เราก็จะมาลองทางสนามแถวบ้านเรานี่แหละนะครับผม ไปลองไกลไม่ได้ครับ นี่ อ่า กล้องขึ้นหน่อยให้เห็นทางหน่อยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูครับ นี่เกียร์หนึ่งนะ ดูเกียร์หนึ่งก่อน อ่าเกียร์หนึ่งก็ยกล้อแล้วอะนะเดี๋ยวดูดูช่วงสับเกียร์ โอ้ย สับสับยกบินเลยอ่ะโอ้โหไม่น่าเชื่อลากแค่นิดเดียวนะ ถ้าลากสุดนี่มีหงายท้องอ่ะผมว่าถ้าลากสุดหงายท้องแน่นอน นะครับโหสุดจริงๆอ่ะ เดี๋ยวไปลองแซด อันนี้เพิ่งประกอบเสร็จนะครับ เดี๋ยวไปลองแซดถนนใหญ่ดูก่อนนะครับ โอ้โหวิ่งเกินร้อยแน่นอนลูกค้า เอฟ ซี อันนี้ลูกเดิมนะ ท่อหมกด้วย นะครับเดิมแคมอ่ะนะครับขึ้นไซส์หนึ่ง โห ลูกเดิมยังวิ่งขนาดนี้เลยอ่ะนะครับ เนี่ยถนนว่างๆโล่งๆเลยไม่ต้องดูดลมเลยนะครับ เดี๋ยวดูเดิมๆวิ่งเท่าไหร่ นั่งขับนะครับนั่งขับ โหรอบขึ้นดีมาก สเตอร์ลูกค้าไม่รู้เบอร์อะไรครับผม สามร้อยเมตรกล่องตัดเลยร้อยยี่สิบนะครับผมโอ้โห ของเดิมวิ่งร้อยหนึ่งนะครับ เปลี่ยนแคมกับคลัตช์ไปร้อยยี่สิบกล่องตัดยังมาไม่สุดนะสามร้อยเมตรเอง โอ้โหสุดจะสุดจัดอะ ตามหลักมันต้องโอ้โห ตามหลักสี่ห้าร้อยเมตรอะมันน่าจะได้ร้อยยี่ อันนี้สามร้อยเมตรร้อยยี่อะครับ โหรอบมาโคตรไวอะ โลนึงนี่นั่งขับร้อยสี่น่าจะได้นะท่อเงียบๆเงี้ย อันนี้ก็สามร้อยเมตรร้อยยี่สิบแล้วอะโห ขึ้นโคตรเร็วเลยครับ เพราะว่าคลัตช์มันไม่ลื่นครับรอบมันเลยเอาอยู่นะครับถ้าคลัตช์ลื่นมันจะยืดระยะทางไปอีกนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเปลี่ยนสเตอร์ให้ตัวหนึ่ง เปลี่ยนสเตอร์หน้าให้นะครับ นั่งขับร้อยสามร้อยสี่แน่นอนนะครับลูกเดิมนะ ท่อแบบไม่ลั่นด้วยท่อหมกนะครับ โหยถ้าเป็นท่อดังนะ ผม